นะคะคราวนี้ คือตอนที่เข้าสู่กระบวนการการถอดรหัสคือการโค้ชนะคะ คือก่อนที่จิตมันจะเข้าสู่กระบวนการได้อะมันต้องผ่อนคลายใช่ไหมคะ พี่ไก่ก็จะนำจิตเขาให้เขาผ่อนคลายปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไม่สามารถที่จะแบบ ผ่อนคลายได้ ด้วยความชีวิตความเป็นอยู่เขาอะ เขาใช้ความคิดตลอดเวลาเลยคิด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 แล้วก็คิดวนนะคะเพราะฉะนั้นพอในช่วงสภาวะเพียงแค่ถ้าเขาตามโค้ชไปนะคะว่า ช่วงเวลานี้นะคุณแค่คุณผ่อนคลายคุณผ่อนคลายตัวเองคุณฟังเสียงของโค้ชแล้วคุณก็เข้าสู่กระบวนการแต่เนื่องจาก อาจจะด้วย การใช้ชีวิตของเขาก็ได้ค่ะเขาใช้ความคิดเป็นหลัก ก็เลยทำให้การลงจิตหรือการกระบวนการการโค้ชนั่นนะคะก็ทำให้เขาเนี่ย เรียกว่า ค่อนข้างแบบว่า มันลงไม่ได้อะคือจิตมันลงไม่ได้อะค่ะตรงนี้ค่ะก็แต่สำหรับบางเคสนะคะที่เราคือถ้าเข้าสู่กระบวนการเนี่ยคือเขาก็ต้องฟังขั้นตอนที่เรา เข้าสู่กระบวนการโค้ชถอดรหัสนะคะที่โค้ชนำนะคะเขาก็สามารถที่จะลงไปดูหรือเข้าไปดูเขาเรียกว่าปมประเด็นปัญหาที่เขามีอยู่ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ ก็ทำให้เขาได้รู้ถึงปัญหาตรงนั้นนะคะแล้วก็พอได้รู้ถึงปมปัญหาตรงนั้นเขาก็เลยรู้ว่า เอ๊ะที่มันเกิดปัญหานะเพราะอะไรค่ะแล้วพอ
ค่ะ
มันเหมือนแผลนะมันเหมือนเกิดแผลภายในใจนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
พอเราเนี่ยค่อยๆเอายาเนี่ยค่อยๆรักษา ค่อยๆเยียวยารักษาหนึ่งครั้งมันยังไม่หายครั้งที่สองครั้งที่สามไปเรื่อยๆ พอแผลหายสนิทเขาเริ่มเข้าใจหรือเขาเริ่ม เรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ค่อยๆเขาเรียกว่า ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆ ปรับหรือได้มองเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดในชีวิตเกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะมันก็จะทำให้เขาได้เรียกว่าอะไรนะ อัปเกรดหรือเปลี่ยนโหมดหรือมีการจูนแล้วพอทำให้เขาการใช้ชีวิตยังมีความสุขขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ซึ่งตรงกับวันนี้มากๆนะคะคือจิตว่างว่างก็คือ1มีพื้นที่มากพอนะคะคือเหมือนภาชนะที่คุณจะใส่ของน่ะ มันมีพื้นที่มีที่ว่างไหมถ้ามันเต็มนะคะมันก็ใส่ไม่ได้หรือมันเกินครึ่งมันก็ใส่ได้นิดเดียวนะคะทีนี้เราก็มาดูว่าการฝึกฝนหรือการพาคนที่จะเข้าสู่กระบวนการเนี่ยมันมีความยากง่ายตรงไหนก็คือ1เลยบางคนทำงานต้องใช้ความคิดตลอดเวลานะเหมือนที่เคสที่โค้ชพี่ไก่นะคะได้แบ่งปันมาเพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆว่า
อืม
ว่างมันเป็นยังไงเพราะว่าในเรื่องของการงานนะคะซึ่งเขาก็จะต้องใช้ในเรื่องของความคิด
อืม
นะคะเขาก็ไม่รู้ว่าการที่จะหยุดให้เขาหยุดคิดเนี่ยต้องทำยังไง
อืม
นะคะเราถึงต้องมาฝึกแบบปล่อยปล่อย
อืม
หรือฝึกแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยพอเราฝึกเราคิดมากๆเราทำงานแบบซ้ำๆจิตคุ้นเคยแล้วพอให้มาปล่อย
อืม อืมปล่อยไม่ได้
ใช่ค่ะ
ปล่อยไม่ได้
หรือ
อืม
ให้ว่างๆให้หยุดคิด
ให้หยุดคิด ก็หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้นะ
อืม
มันก็มีวิธีอีกนะคะว่าคนที่คิดเยอะแล้วการฝึกจะต้องเป็นแบบไหนเพราะว่า
อืม อืม
แล้วกระบวนการเนี่ยมันไม่เฉพาะตัวนะมันสามารถใช้ได้แต่ละเคสนะคะ
อืม อือฮึ
แล้วก็แต่ละเคสก็ มันมีกระบวนการของมันอยู่อันนี้นะ
คือพูดง่ายๆว่ากระบวนการถอดรหัสชีวิตนะคะของที่พวกเราใช้กันอยู่นะคะทั้ง3คนนะคะเราจะดูตามพิจารณาตามสภาวะ นะคะของผู้ฝึกฝน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าระบบจิตของพวกเราทุกคนนะคะแต่ละคนเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีระบบจิตที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นการจะถอดรหัสชีวิตรวมถึงกระบวนการการฝึกฝน
อือฮึ
นะคะแบบฝึกหัดต่างๆนะคะภาคปฏิบัติต้องเรียกว่าภาคปฏิบัตินะของทางพวกเรานะคะโค้ชถอดรหัสชีวิตนะคะเน้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากก็คือประสบการณ์ ในการปฏิบัติ เพื่อให้ผู้ฝึกฝนเนี่ยเข้าไปสัมผัสถึงสภาวะต่างๆนะคะ สู่โลกภายใน นะคะเมื่อผู้นั้นนะคะฝึกฝนนะคะเหมือนเราหยอดกระปุกนะคะเหมือนเราหยอดน้ำนะคะลงไปเติมลงไปเรื่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆนะคะจิตเกิดความคุ้นเคยทำความรู้จักแล้วก็ทำความคุ้นเคยก็ เขาเรียกว่าเป็นการหล่อหลอมระบบจิตเนาะโค้ชชมเนาะหล่อหลอมจนถึง จังหวะหนึ่งที่จิตภายในเนี่ย
อือฮึ
กับ intention กับความเขาเรียกว่าความแน่วแน่ ของผู้ที่มาฝึกฝนเนี่ย มันเชื่อมโยงกันรหัสมันตรงกันมันเชื่อมโยงกันถึงช่วงรหัสไหนจังหวะไหนจะไปเคลียร์เรื่องอะไรนะคะจะไปต่อยอดความเข้าใจชีวิตเรื่องอะไร
อืม
นะคะจะไปพบกับการก้าวข้ามหรือว่าการก้าวผ่านเผชิญกับเรื่องอะไรในจังหวะไหนของชีวิตนะคะรหัสนั้นจะปรากฏ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้ว